ทักทายสบายดียามเช้าๆนะทุกคน มื้อนี้ค่อยกับสีมาเบิ่งเขาจี้หมูนะนี่ตอนนี้ค่อยก็มาฮอดเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งกำเลวเนี่ยนะ <coughs> เจ็บคอ เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งกำเลวนะทุกคน พดน้ำแล้วแล้วก็ ถือว่าตัวใหญ่อยู่เนาะ
มาตื้ม
พูดข้าวแล้วหัน
ที่ใช้ไม่เห็นน้ำตาป้องไปเนี่ย
คูดบ่มันเนี่ย
ขาข้อยขานึ่งโลด
คุยเราลูก
เปล่า
เอาลูกผมตั้มไหม
รับไหม
ตัดพี่โลด
คูดแล้วก็
แข็งมาจน
เป็นตะกินนั่นเลยเนาะ คูดแล้วก็ล้าง
ไม่
พอดีกิน
เสาหนึ่งเนาะ
นี่ก็ยอมมาปาดด้วยพี่
แปดร้อยไปเก้าร้อย
ลงลงมาเนาะแต่ก็สารพัน
มีลงเล่นเงินบาทขึ้นมันก็เช้ามันก็ลง แต่เงินบาทลงเช้าขึ้นนั่นนะ เงินบาทลงไงเช้าละพัน
อืม
เงินบาทขึ้นเช้านึงเจ็ดแปดร้อยนะ
อาหารเชื่อไปเวทไว้เอากระซ้ำหน่อย
แกะดูหนังมันน่ะ
อืม
ยำนางว่า
เยอะเลือดจิบเยอะนี่กินดูหนังมัน
เลิศนี่คัก
เอาพี่มันเลยสิเลือด
พี่โหลด โมโหลดบ้า
นี่ อันนี้เขาก็ปาดแล้วมัน
ขยาเลยเห็นเน่าเขาวันในเก็บเน่าอยู่เน่าละนอนนั่นแหละเขาพุ่ง
ใช่มันโอ้ล่ะการนั้นน่ะมันฮุบคุณผู้เองผู้
เลย
ที่ผู้มัน
เอาคู่
เขาปั่นได้นี่
ผู้ใดไปล้าก็มี
ไปเอาอยู่เฮิรนกับผู้ได้เชื่อนะ ไปเอาอยู่เฮิรนกับผู้เชื่อนะยังวะ ไปซ้ำก็ได้
ปาดแล้วก็มือโคอยู่เฮิรนเขาเพิ่นบ่
โอ้ยเขาเลยโอ้โหอยู่เนาะ
ปาดนี่แล้วเขาก็มือโคอยู่เฮิรนเขาเพิ่น
โอ้ยเท่าก็ได้
กินอยู่พี่พ่อ เดี๋ยวมากินอยู่เฮิรนเขา
ได้จุดเท่ากินละเขากินตางละ
แล้วอย่างเงี้ยคือนั่น
เลิกก็ยังไม่เลิกก็ยังไม่
หมูทัก
โอ้กินเบ
หมูเทิก
โอ้ย
ใหญ่ลงเยอะได้ตัวใหญ่บ่งห้อยเด้อมันไง
เลย
ตัวใหญ่นะเล่น
ไม่ไม่ไปรู้นะ
อืม ใช่มันเป็นงูนี่เนาะ
หมดแล้วเนาะ
เอามาหาพันเลย มีก็ได้ นี่นะมันเดินได้จังไงแบกนี่นะ เจ็ดทาง นี่
ชันมาไม่โอ้บ่ชันมาหนาชันโอ้ก็ได้กว่าดูคาไง
เอาซ้ำมาเสิร์ฟบ่
คือไปทางนั้นแล้วนี่
ไปป้าอ๋ออีพูดก็ได้ เส มา
พ่อแล้วเผยพ่อช่วยเถิด
นี่ก็สิไปเอาซอยอยู่เฮิรน เขา
ไว้เชื่อนี่นะ
ก็เอามาโคอยู่นี่ดิสิ
ยังถือ
ถือไปเฮิรนผู้เฮิรนงานพุ่นละ ย่างไปเลย
เอาอะไร
อืมเอาว่าถือไปละ
อ่าโคตรปู ตอนนี้ก็โหนชีนเอามาสิได้ช่อยชีนนะบัดนี้ อืม มาเกตเพิ่นก็มา โอ้ลูกใจ เพิ่นขึ้นถึงพุ่นนะ
นี่เขาเลยฉันมาไม่หมดที่ละ
ตอนนี้ก็
นี่ไว้ดองเขาอ่ะที่มา
พาได้กินก่อนทุกคนเลย
เออ
ปั่นข้าวเช้า
เออไม่ดอง พอได้ก้อยไปคอชื่อใดนะ คนละยี่สิบยี่สิบมัน
กินบ่ทางนี้ เสื้อโบงนะมาเลย
สามมื้อแต่เอ่ย
จับแล้วนะ
เอาเลยนะ
พักอีก
เห็นเลยแช่บ่
จีตีนมันบ่ แม่นตีนหมูแม่นตีนมันเลย
มันติดหมู
<laughs>
เรื่องกับกายเรื่องกายเจ้าก็หายเขามีป้าคือเดียว เออ เรื่องเขามีป้าเขาเอา
ซอยแล้วแล้วบ่นะ เอาไปลาบบ่ กระดูกมัน
คือเป็นกินคือซอย
ซอยไปน้ำกินไปน้ำบ่ <laughs> ซอยแล้วเราก็สิเอาไปลาบนะมันนี่นะ หัวกระดูกมันก็สิแกง
ถ้ารู้เฮ้ยอาเจ๋งน้อยๆนึงเอาได้
เราสิเอาไปลาบเลย ได้หลายเติบเนาะหมูน้อยก็
เนื้อลาย
มี
ไปชื่อ
มีแต่มันมันทั้งหมดนะอะ
มีอย่างเฮาดงพู
หมู
เจ้าดงพูดเว้อ
บ่มีซีนมีแต่มันเนาะ
ไอ้ตัวมัน
ไปน้ำอีน้อย โอ้
ใกล้เตาเลยเดือนนี้นะ
ยกข้าวบ่
เออยกกันไหน
หมอก็บักไงนึง
แล้วก็นี่ชู
ค้างที่นี่เลย
ชู
ค้างขึ้นไหมนะ
เกิด แล้วก็นี่ชูปุ๊บอันนี้ชูปุ๊บ
นะค้างขึ้นในหม้อยนั่น
แล้วก็นี่ชูปุ๊บเพิ่มอ่อนนะอันนี้ชูปุ๊บบัดนี้
ค้างหม้อแล้วก็เอาซีดลง หม้อก็ใหญ่เนาะ เซ่ออันเดียวมาเลยนะ ทอดบัดเดียวเลยนะมันกระเทิน เออ นี่ มันไม่ได้หลายมันมันโยกมันนี่ หลังจากที่โคแล้วเราก็สิเอามาสิปรุงแล้วก็สิลาบเอา ลาบหมู อันนั้นกระดูกมันอันนี้ซีน พอไผ่ก็เล่นๆไปเลย พดแล้ว ตอนนี้หม้อกระพดใกล้จะสุกแล้วนะ
ขนาดดังเชื่อบอลชกนี่เนาะเขาเป็นดังเชื่อบอลกว้าง
พดปล็อกปล็อกเลย
พาเดียวยืนบังมีเคยใช่มัน
เป็นแต่แซ่บ ส่วนกระดูกมันอะยังไม่ทันได้สุก เขาจะแกงใช้โยโกยนะนอกโกย หม้อนั้นเพื่อสักเครื่องท้องมันบ่
มันไม่โคตรจักวันนี้
อืมเครื่องท้องมันเนาะ
เออค้างแต่เช้านี่
ตอนนี้ก็ใกล้สุกสุกแล้วบ่นี่เนาะพอแล้วมั้งเนาะ เอาวันนี้แหละสุกแล้ว ปรุงเลยบ่
เลิกกันซ้ำจ้ะ
พอแล้วเขาว่าจะนั่นเป็นแต่แซ่บละ ขึ้นบ่
มีพ่อเกิดบ่
อืมพอดีปรุงนะ สุกแล้วก็สิปรุงนะมัน ปรุงไปเลย เลยแต่กระดูกมันนี่
ที่เลิกกันซ้ำจ้ะ
ตักใส่กระซ้ำมันนี่สิปรุงใส่กระซ้ำนะลาบใส่กระซ้ำนี่
เอาให้ได้หมด เบ็ด เอาเข้าบักโต๊ดนี่แหละ
เป็นแต่แซ่บ
เอาให้ได้หมด
แกงกระดูกก็ใกล้สิสุกแล้วนะ ใส่น้ำนะ
ที่มาตะวัด
อืม วันนี้สิมาปรุงเพิ่มเพราะว่ามันเย็นแล้วนะถ้ามันเย็นยังปรุง ส่วนโยกก็ยังไม่ทันได้แล้วยังไม่ทันได้สุกนะ เดี๋ยวจังน้อยก็สุกแล้ว
เลิกกูนับนะ เท้าได้เท้าอันนั้นนั่นไม่คุยเลย
โน่
ควายนี่เนาะแต่ก็ว่าให้มันตื่นสาย
ข้าวโพดเด็
สิเลยผามีแถวนี้นะ
โอ้มีด
เห็นแล้วพายพูดไหม พูด
เดี๋ยว
พายพูดลูกอันดอนเขา
จางบ่
พี่เลอะเอา ฮะช่องกาพี่เลอะ
วันนี้ก็ปรุงแล้วนะ ยังเหลือแต่ข้าวไหม้
อะไร
เราจะได้ไปกินนะวันนี้
กินนี่ไปสิแล้วคุณด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยวาง
ซื้ออะไรละขั้นตอนชอบซื้อเบิ้งไว้ซื้อ
ซอยพักมานำหลัง โอ้
ปั๊มเฮาแล้วก็ปั๊มปั๊มแม่กูมีอันจะปั๊มขึ้นแล้วก็จามไม่ใหญ่
นี่เป็นแต่แซ่บแล้วดิ
เกินขึ้นไม่ค่อยได้ บ้านนะ สมอยอยู่บ้านบ้านไก่สมอยอยู่เลย พ่อบอกเขาโคนะ
ทำอ้าวอยู่แล้วฮาวายเซโน
พ่อเราบอกจางเข้ม
ซิมมันก่อน อันนี้ก็ปรุงแล้วเหลือแต่ตักบัดนี้ ต้องถ้าแกง ถ้าแกงซุปก็ยังตักความเดียว
เสื้อมากินอีกหน่อยนึงป่ะ พ่อบอก
ตักไปกินแล้ว
กินมาจางกระปุน
ว่าถ้าแกงน้ำซุปตักไปกินก่อน
กินไม่น้ำนะพี่
เอาแล้วอ่ามื้อนี้เราก็สิมากินข้าวมาได้ทุกคนกินกับลาบหมู ข้าว
เขาไปกินแล้วไหม
ฮาโน่มันจะกินน้ำ เพิ่นย่าลงคลิปแม่ทุกคนมีว่างการก้นมันต้น อืม สายแล้วยังกินข้าวเหรอ คนตอนนี้ค่อยก็กินข้าวอิ่มแล้วนะอ่ะสำหรับคลิปนี้สิได้ขอจบเพียงส่ำนี้นะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่